ค่ะก็สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการของททท.สุรินทร์นะคะวันนี้ก็ทางไร่ทิทัศยาก็ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านหัวหน้านะคะแล้วก็น้องโตโต้ที่ได้มาทำสกู๊ปพิเศษสำหรับ คอทุเรียนภูเขาไฟนะคะซึ่งตอนนี้ก็ น่าจะเป็นการเริ่มเปิดนะคะเปิดฤดูกาลผลไม้ เราก็มี ทุเรียนนะคะภูเขาไฟ แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ในพื้นที่นะคะที่ จะให้ท่านได้มาชมชิมช็อปนะคะชื่นชอบรสชาติทุเรียนภูเขาไฟจะมีในช่วงฤดูกาลเยี่ยมชมสวนก็จะเริ่มเปิดในช่วงกลางเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมนะคะก็เปิด ให้ชมแล้วก็เลือกซื้อทุเรียนได้ทุกวันสำหรับท่านที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะมาเป็นหมู่คณะหรือมาเป็นส่วนตัวอะไรก็สามารถติดต่อดิฉันได้นะคะ กุ้งไร่ทิทัศยานะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ สอง หก สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า หรือที่ติดตามทางเพจไร่ทิทัศยานะคะที่กล่องข้อความนะคะทักเข้ามาเราจะได้ เตรียมการนะคะรับต้อนรับท่านในฤดูกาลผลไม้ที่จะมาถึงหรือติดตามทาง ไลน์ ไอ ดี กุ้งไร่ทิทัศยา ศูนย์ หก สี่ สอง หก สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า ยินดีนะคะที่จะ ให้บริการทุกท่านนะคะนี่นี่ก็มีทุเรียนภูเขาไฟหมอนทองนะคะแล้วก็ผลไม้อื่นๆเงาะ มังคุดกล้วย สตอนะคะหลายๆอย่างที่เป็นรวมทั้งผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปนะคะเรื่องของผ้าเรื่องของอาหาร
กาแฟ
เรื่องของที่เป็นอัตลักษณ์จริงๆในเด่นที่นี่คือกาแฟอาราบิก้านะคะเรามีกาแฟอาราบิก้าที่ปลูกใน พื้นที่นี้นะคะประมาณ หนึ่งพัน ต้นซึ่งให้ผลผลิตเต็มนะคะเราเราก็ใช้กาแฟนี้ในการที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะมีร้านกาแฟ หรือคาเฟ่ลับข้างในนะคะปาในแบรนด์ของป้าป้าคอฟฟี่บริการท่านรวมทั้งจะซื้อเป็นของฝากนะคะเป็นกาแฟเม็ดคั่วบดนะคะหรือดริปสำเร็จ ก็มีให้บริการ ก็เปิดบริการมาร่วม สี่ห้า ปีแล้วนะคะขอขอบคุณที่ทุกท่านได้ติดตามทั้งทางเพจและทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ ในวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับ ทางสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านหัวหน้าแล้วก็น้องโตโต้นะคะ
ค่ะ
ที่มาช่วยโปรโมทแล้วก็ให้โอกาสคนกันทรลักษณ์ได้นำเสนอสิ่งที่ดีๆต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ยินดีมากค่ะ
ค่ะ ก็ ในนามททสำนักงานสุรินทร์ศรีสะเกษก็ยินดีที่จะร่วมมือกับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนของกันทรลักษ์ หรือว่าสวนทุเรียนของศรีสะเกษทุกพื้นที่นะคะในการที่จะช่วยกันโปรโมทเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สวนทุเรียนหรือว่าช่วงเทศกาลทุเรียนหอมกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะททสุรินทร์ก็จะเป็นกระบอกเสียงอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่จะช่วยในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยทำกิจกรรมทางการตลาดที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่นะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณหัวหน้าค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ในช่วงฤดูกาลนี้
ลูก ลูกนี้นี่ผมจองได้ไหมครับ
อันนี้ก็จองได้ค่ะ อันนี้ซ้ำจะติดชื่อให้เลย
<laughs> ต้อง
ถ้าใคร
เขาเขาเรียกอะไร
ถ้าใครจองทุเรียนก็จะติดชื่อไว้ให้นะคะ
ต้องมัดจำด้วยเท่าไหร่คะ
อี
ไม่ต้องมัดจำค่ะ
<laughs> จะได้แบบเราจะได้มาทำอ่าเราจะเปิดเปิดลูกแรก เนาะเปิด
มาตัดค่ะ
อ่าใช่มาตัด
มาตัดลูกแรกให้
ลูกแรกแล้วก็ชิม
ให้คนที่จองตัดเองค่ะ
อ่าใช่ใช่
อืมตอนนี้กระซิบหน่อยว่ามีจองเข้ามาหรือยังครับ
มีจองเข้ามาสองคณะแล้วนะคะจะเป็นกรุ๊ปใหญ่ประมาณแปดสิบท่านอะไรนี้
สองคณะแล้วนะคะ โอเค
โอ้ประมาณแปดสิบท่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะก็ยังไงททก็คิดว่าจะนำนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาชิมผลไม้ชิมทุเรียนชิมเงาะมังคุดของสวน
ค่ะ ค่ะ
ของของพี่กุ้งค่ะเร็วๆนี้
ค่ะค่ะพี่กุ้งยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะ
นะคะ ค่ะค่ะ
กระซิบพี่กุ้งหน่อยครับว่าปีนี้เนี่ยผลผลิตคาดว่าน่าจะประมาณสักกี่ตัน
ก็ ถ้าไม่เกิดเหตุ เพศภัยธรรมชาตินะคะ ก็จะอยู่ที่สามสิบตันค่ะ
โอ้
สามสิบตันอ๋
ยสามสิบตันนะคะ
ค่ะ
อ
ค่ะ
ก็ประมาณให้เท่ากับปีที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นอกจากมีทุเรียนแล้วมีอะไรอีกนะครับ
ก็มีเงาะนะคะ มีเงาะ มีมังคุด มีกล้วยนะคะ มีผลไม้อื่นๆ แล้วก็มีสินค้าโอท็อปที่เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งเราก็ดึงเข้ามาเป็นเครือข่าย เพื่อให้เขาได้มีแหล่งจำหน่ายในการจำหน่ายผลผลิตของโอท็อปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับฝากฝากเพจอีกนิดนึงเพจอะไรนะฮะ
หากติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ ทางเพจของเพจไร่ทิทัศยานะคะ นาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ทาง ไลน์ ก็ ไอ ดี ไลน์ กุ้งไร่ทิทัศยา ศูนย์ หก สี่ สอง หก สอง สาม ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ
โอ้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่กุ้งขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ถ้างั้น ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอจองลูกนี้ด้วย
จอง
ที่จริง
โตโตโต้จะจองทุกลูกไม่ได้นะโตโต้ พี่พี่ก็อยากกินนะ
ไม่ ที่จริง
พี่
อ่าพี่อยากให้ถ่ายรูปทรงที่มันกลมๆนะน้องโตโต้ โอ้บอเป็นอย่างเนาะเดี๋ยวไปตัดออก